คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ความชอบธรรม ลูกาบทที่ สิบหก ข้อ สิบสี่ถึงสิบห้า พวกฟาริสีที่เห็นแก่เงิน เมื่อได้ยินคำเหล่านั้นแล้ว จึงเยาะเย้ยพระองค์ แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านทำทีดูเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์ แต่พระเจ้าทรงทราบจิตใจของท่าน เพราะว่าสิ่งที่มีคุณค่าสูงในหมู่มนุษย์ ก็เป็นที่เกียดชังในสายพระเนตรของพระเจ้า
ความชอบธรรมไม่ใช่สิ่งที่ใครจะซื้อได้ แต่เป็นของขวัญที่เราต้องถ่อมใจรับไว้ การพยายามซื้อความชอบธรรมด้วยความดีของเรา คือความบาปเดียว ที่ทำให้เราไม่ได้รับความรอด เพราะว่าเราไม่สามารถถ่อมใจรับของขวัญจากพระเจ้าได้ เราจึงพยายามสร้างความชอบธรรมด้วยตัวเอง ซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดทำได้เลย ยกเว้นพระเยซู ความชอบธรรมมีสองแบบ และมีเพียงความชอบธรรมแบบเดียวเท่านั้น ที่พระเจ้าทรงยอมรับ ความชอบธรรมแบบแรก คือความชอบธรรมที่เราสร้างเอง ซึ่งจะสำเร็จได้ก็โดยการรักษาธรรมบัญญัติทุกข้อทุกตอน นี่เป็นความชอบธรรมที่ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะมนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกแล้ว และไม่สามารถรักษาธรรมบัญญัติได้ทุกข้อทุกตอน ความชอบธรรมแบบที่สอง คือความชอบธรรมแบบพระเจ้า เป็นความชอบธรรมที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งพระองค์มอบให้เราเป็นของขวัญ และเราเองก็ต้องรับไว้ด้วยความเชื่อ ความชอบธรรมของเรานั้นเป็นแค่ผ้าขี้ริ้วในสายพระเนตรของพระเจ้า ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ หกสิบสี่ ข้อที่ หก คนที่เชื่อว่าเขาต้องทำดีก่อน และพระเจ้าจะยอมรับ คือคนที่ไม่ได้เชื่อในความชอบธรรมของพระเจ้า ความชอบธรรมไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อให้เราได้รับ แล้วต้องผสมกับความชอบธรรมของเราเพิ่มเติม การที่เราจะยืนต่อหน้าพระเจ้าได้อย่างมั่นใจนั้น เราต้องถ่อมตัวลง วางใจในการไถ่ของพระเยซู ไม่ใช่วางใจในความดีที่เราทำ ผู้ที่วางใจในความชอบธรรมของตัวเอง จะไม่มีสิทธิ์รับสิทธิพิเศษ และประโยชน์จากความชอบธรรมของพระเยซูได้เลย ความชอบธรรมเดียวที่ทำให้มนุษย์สามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ คือความชอบธรรมของพระเจ้า ซึ่งมาทางพระเยซูเท่านั้น ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรม บทที่สามข้อยี่สิบสอง เมื่อเราเลือกที่จะเชื่อวางใจในพระเยซู ความชอบธรรมที่พระเยซูได้ยอมตายเพื่อให้ได้มานั้น ก็กลายเป็นของเราทันที ตอนนี้เราจึงเป็นเจ้าของความชอบธรรมของพระคริสต์ ซึ่งพระองค์หามาให้เราก็โดยความเชื่อของพระองค์
ความชอบธรรมเดียวที่ทำให้มนุษย์สามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ รับสิทธิพิเศษและประโยชน์ได้จากความชอบธรรมคือ ความชอบธรรมของพระเจ้า ซึ่งมาทางพระเยซูคริสต์เท่านั้น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกถ่อมใจ วางใจในการไถ่ของพระเจ้า ดำเนินชีวิตในความชอบธรรม ที่พระเจ้ามอบให้มาซึ่งพร้อมกับความรอด อย่าให้ลูกวางใจในความดีที่ลูกสามารถประพฤติได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน